ครับ พี่น้องบ้านหัวนาและบ้านใกล้เคียงที่เคารพ ทุกท่านครับ วันนี้ก็ดีใจที่ได้เข้ามาเยี่ยมถึงแปลง ที่จะทำ พืชผักนะครับ ที่ได้เห็นพืชผักที่ออกมา สภาพดีมาก นะครับสภาพดีมากก็คือดูแล้ว เขียวชอุ่ม แล้วก็น่ารับประทาน สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นเป็นอย่างมาก ผู้นำทำนำดี นะครับเป็นฐานสำคัญก็จะดีเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้ก็ขอสนับสนุนพี่น้องและก็ขอชมเชยผู้นำสำคัญที่สุดคืออาจารย์สามารถที่จะมาสร้างพี่น้องต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาได้พี่น้องครับ เราเปรียบบ้านนี้นะครับ เหมือนบั้งไฟ นะครับเหมือนบั้งไฟหัวบั้งไฟคือทิศทางที่จะไป ทิศทางนั้นคือขยันอย่างฉลาด
ได้แต่ถึงโยงไปแล้วครับโยงไปทางนู้นแล้วครับ อันนี้คือช่างครับ ร้านสอสหายยนต์ครับ
ผม นายเชี่ยวชาญชำรัตน์นะครับเป็นหัวหน้าโครงการฝึกอบรมและบริการวิชาชีพ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่นนะครับได้มาส่งเสริมให้ชาวบ้านหัวนา ได้ทำโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจะเห็นว่าโครงการนี้เราเริ่มได้มาตั้งแต่ เดือนกรกฎาคม 2548 มาถึงวันนี้ก็ได้1 ปีพอดีนะครับ กิจกรรมที่เราทำตรงนี้เนี่ย เราก็ได้รับแรงสนับสนุนจากหลายฝ่ายครับอันดับที่1ก็จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น อันส่วนที่2ก็จากอสจ.จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือจากโครงการผักปลอดภัยจากสารพิษนะครับของดร.สุภัตรา ชาติบัญชาชัยซึ่งเป็น ผู้จัดการโครงการผักนะครับท่านมาเห็นกิจกรรมตรงนี้มาเห็นชาวบ้านมาเห็น สมาชิกที่ออกมาทำงานเนี่ยท่านก็คิดว่า มีความห่วงใยว่าเอ๊ะมันเพียงพอหรือไม่งบประมาณนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้มีการเสวนากันมีการพูดคุยพบปะกันบ่อยครั้งบ่อยครั้งเนี่ยเราก็พบปัญหาว่า พลังงานที่เราใช้ในการสูบน้ำ ขึ้นมาใช้เนี่ยบางครั้ง เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราเอามาใช้ทำเนี่ย ฟิวขาดบ้าง
ครับ
ชำรุดบ้าง
ครับ
2-3 วันไปซ่อมทีหนึ่ง2-3 วันไปซ่อมทีหนึ่งมันก็เกิดปัญหาบางคนน้ำไม่พอบางคนน้ำเหลือ
ครับ
มากบ้างน้อยบ้าง ก็เกิดมีการเป็นปากเป็นเสียงกันทะเลาะกันนะครับ บังเอิญว่าก็มาเจอช่างสมพอดีนะครับ
ครับ ครับ
มาเจอช่างสมมาเจอกังหันลมที่ตั้งอยู่ที่
อืม
หน้าร้านพอดีก็เลยสนใจก็เลยแวะไปถามว่าเอ๊ะกังหันลมมันเป็นยังไง
เออ
มัน สอดคล้องกับความคิดของผมพอดีว่าทำยังไงถึงจะเอาพลังงานบนผิวดินมาใช้ให้ได้แต่ว่าท่านเก่งกว่าผมนะเอาพลังงาน
เออครับครับ ครับ
ระดับฟ้ามา
อากาศเลยครับลม
เอากระแสลมมาใช้นะครับ
ครับครับหมดไม่เป็นครับ
ต้องหาเจ้าภาพนะครับ
ครับเออครับครับผมเออ
ก็ได้เจ้าภาพมาก็ท่านดร.สุภัดดาเหมือนเดิมมาแหละ
เออ ครับผมครับครับ
นะครับ ก็เลยตัดสินใจทำตรงนี้นะครับตัดสินใจเอากังหันลมเข้ามาใช้
ครับ
ทีนี้ ครั้งแรกก็ยังไม่มั่นใจนะว่าเอ๊ะช่างสมนี่คุยผลว่าเสร็จเนี่ย
ครับครับ
ก็เลยเอามาลองดูเห็นลมพัดเอื่อยๆมันไม่ได้พัดแรงพัดอะไรมากมาย
ครับครับ
นะครับน้ำก็ขึ้นตอกแตกตอกแตกตอกแตกนะครับ
อืม
ทำไปทำมาก็เลยมีเริ่มการจับสถิติกันนะครับ
ครับ
จับสถิติว่าตั้งแต่เราใช้กังหันลมเนี่ยเราประหยัดน้ำลงมาเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าเมื่อก่อน นี่เราใช้ค่าไฟฟ้าประมาณเดือนละ800ถึง 1,000 กว่าบาทนะครับ
ครับครับ
หลังจากที่เราเอากังหันลมเข้ามาเสริมนี่ก็ลดลงมาเหลือ500บ้าง
อืม
300บ้างนะครับ
ครับครับ
อันนั้นก็คือเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยประหยัด
ครับครับ
ระยะยาวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานที่มันมีอยู่อย่างจำกัด
ครับ
ซึ่งมันกำลังจะหมดไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมเชื่อว่า
ครับ
ลมเนี่ยคงไม่มีไม่ขาดไปจากโลกนะ
ครับ
<laughs> หรือจะมีมากขึ้นไปเรื่อยๆนะ
เออ เออมีมากขึ้นนะ
ครับอันนี้ก็ต้องขอชมช่างสมนะครับที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สามารถที่คิดประดิษฐ์ตรงนี้ขึ้นมาให้เกษตรกรผู้มีรายได้น้อย
ครับ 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 ครับ
นะครับแต่ถ้าหากว่าเราไปพูดถึง คนที่เขาคิดสตังค์หรือเป็นพ่อค้าเยอะๆเขาอาจจะตีค่าตีราคามากกว่าแสนก็ได้นะครับแต่ผมว่าราคาขนาดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่ประมาณสัก 15 ถึง 20 ไร่นี่พอดีพอดีนะครับไม่ว่าจะทำปลูกผักไม่ว่าจะทำหญ้าสนามหญ้าเลี้ยงวัวทำระบบน้ำหยดในสวนผลไม้นะครับผมคิดว่าการใช้กังหันลมตรงนี้เหมาะสำหรับเกษตรกรรายย่อย
ครับครับครับ อืม ครับ ครับ ครับ
เป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับครับขอบคุณมากอาจารย์
ค่ะ
กรณีของน้ำมันเนี่ยนะครับน้ำมันที่บอกว่าเดี๋ยวนี้ยิ่งภาคไอ้ตะวันออกกลางกำลังรบราฆ่าฟันกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะเอาน้ำมันเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ว่า
อืม อืม
เป็นเครื่องต่อรองในการต่อสู้กันเนี่ยมันก็จะกระทบถึงบ้านเรา
ครับ
อืม
นะครับ ตอนนี้ผมก็มองไปที่นอกเหนือจากกังหันลมแล้วเนี่ยนะก็มองไปที่พืชตัวหนึ่งก็คือพวกสบู่ดำ
ครับ
นะครับสบู่ดำหรือพืชน้ำมันทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะมาเป็นพืชทดแทน
อืมครับ
เป็นพลังเป็นน้ำมันเหนือผิวดิน
ครับ
นะครับอันนี้ก็แรกๆก็อาจจะส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกตามหัวไร่ปลายนาคนละงานสองงานหรืออาจจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวไป
ครับ
ไม่ได้ปลูกเป็นไร่ แต่ถ้าหากว่าใครมีที่มากมีทุนมาก แล้วก็เอา ให้จัดระบบน้ำให้เนี่ยมันก็คงจะ เป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับสิ่งนี้เราก็ต้องช่วยคงจะต้องช่วยกันคิดพัฒนาไป
คงไม่ไกลละอาจารย์
อย่างท่านเป็นนายช่างอยู่แล้วก็คิดหาวิธีเครื่องหีบน้ำมันออกมาอีก
ไม่ไกล ครับ ครับครับได้ไม่มีปัญหา เออแป๊บเดียวรู้
ค่ะแล้วในส่วนของด้านของเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ในระบบการเกษตรตรงนี้ได้ใช้ไฟฟ้าอะไรเข้ามาช่วยบ้างไหมคะ
อ๋อเราเกษตรตรงนี้เนี่ยนะครับเราใช้ไฟฟ้าของไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับเราต่อกระแสไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลงมาใช้มีติดหม้อแอมติดมิเตอร์อะไรไว้แล้วก็จ่าย เพื่อที่สูบน้ำจ่ายให้กับสมาชิก จ่ายให้สมาชิก80ครัวเรือนเนี่ย โดยเราเก็บค่าไฟนะครับเราเก็บค่าไฟวันละ1 บาท ต่อครัวเรือนหรือต่อยูนิตหนึ่งนะครับ
อืม
ยูนิตหนึ่งก็มีพื้นที่ กว้าง10 เมตรยาว10 เมตรหรือ100 ตารางเมตรนะครับเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกบปลูกผัก หลากหลายชนิด นะครับ
อืม ค่ะแล้วกังหันลมนี้มีส่วนช่วยในการประหยัดไฟลงไปได้บ้างไหมคะในส่วนตรงนี้
ประหยัดได้เยอะเลยประหยัดได้เยอะนะ
เยอะเยอะ
อืม
ครับ
เยอะมาก
ค่ะ
แต่มันอาจจะไม่ทันใจเท่านั้นแหละ
เออ
อืม
แต่เราก็มีทางออกนะสมมุติว่าเราจะตัดปัญหาเรื่องเอาไฟฟ้าออก
ค่ะ
แต่เราจะต้องมาเสริมในเรื่องของถังเก็บกักน้ำระดับสูง
ครับ
ไอ้ตรงนี้นะครับ
ได้ครับอาจารย์